ละครชีวิตรัก ดาวพระศุกร์ตอนที่สิบสาม จากความเดิมตอนที่แล้ว ภาครู้มาว่าดาวพระศุกร์ออกไปกับผู้ชาย ศศิประภาไปเจอเข้า แล้วผู้ชายคนนั้นก็พูดจารุนแรงจนศศิประภาเป็นลมร้องไห้ เขาโกรธมาก มาที่ห้องดาวพระศุกร์ด้วยสีหน้าบึ้งตึง เธอนี่มันไม่รักดีจริงๆนะดาวพระศุกร์ ใช่ ฉันไม่รักดี แล้วก็คนไม่รักดีคนนี้แหละ จะออกไปจากบ้านคุณเดี๋ยวนี้ เธออย่าลืมนะดาวพระศุกร์ว่าเธอเป็นหนี้ฉันอยู่หนึ่งล้านบาท เธอจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น งั้นฉันจะจ่ายคืนให้คุณทุกบาททุกสตางค์คุณภาค บุญคุณระหว่างเราจบลงสักที เธอจะเอาเงินมาจากไหนฮะ หรือว่าเธอเอามาจากผู้ชายคนนั้น มันซื้อตัวเธองั้นเหรอ ใช่ เขาซื้อตัวฉันแล้ว ฉันก็ขายตัวให้เขาแล้วด้วย คุณรอรับเงินหนึ่งล้านบาทของคุณคืนได้เลย ดาวพระศุกร์ ภาคโกรธจัดทั้งโกรธทั้งหึง จึงปล้ำกอดจูบเธอและปลุกปล้ำ คุณภาค ปล่อยฉันนะ ปล่อยนะ อย่าทำแบบนี้ คุณภาค ไม่ปล่อย ถือว่านี่เป็นดอกเบี้ยที่ฉันเลี้ยงดูเธอมาหลายเดือนก็แล้วกัน ดาวพระศุกร์ ปล่อยนะ คุณภาค คนใจร้าย ปล่อยฉันนะ ดาวพระศุกร์อ่อนแรง น้ำตาไหลพราก แต่ด้วยความโกรธ ภาคจึงไม่เห็นใจ หลังจากได้ลงโทษดาวพระศุกร์ไปแล้ว ภาคก็กลับมาทำงาน เขาทำงานไม่รู้เรื่อง รู้สึกผิดต่อดาวพระศุกร์ ตอนนั้นเขาทำไปเพราะความโกรธและความหึงหวง เขารักดาวพระศุกร์ รักตอนไหนก็ไม่รู้ตัว รู้แต่ว่าเขาไม่อยากให้เธอจากไปไหน ไม่อยากให้เธอยุ่งเกี่ยวกับผู้ชายคนไหนด้วย ภาคทำงานไม่ได้แล้ว จึงรีบร้อนกลับบ้านไป เพื่อที่จะขอโทษดาวพระศุกร์ แต่เธอไม่อยู่ มีเพียงแค่เช็คหนึ่งล้านบาทจากดาวพระศุกร์วางเอาไว้หน้าทีวี แมว แมว ขาคุณภาคมาแล้วค่ะ คุณภาคกลับมาเอาอะไรคะ แมวจะไปหยิบให้ค่ะ ดาวพระศุกร์ไปไหน อ๋อ เขาบอกว่าเขาใช้หนี้คุณภาคหมดแล้ว เขาก็จะไปตามทางของเขาค่ะคุณภาค เห็นเก็บเสื้อผ้าข้าวของออกไปหมดเลยนะคะ บ้าจริง แล้วทำไมเธอไม่ห้าม อุ๊ย ห้ามทำไมล่ะคะคุณภาค ก็เขามาอยู่ที่นี่เพราะว่าเป็นหนี้คุณภาค เขาจ่ายเงินให้คุณภาคครบแล้ว เขาก็ไปได้นี่คะ สู่รู้จริงๆ ฉันจะหักเงินเดือนเธอ แมว โทษฐานที่ไม่ห้ามดาวพระศุกร์ เอ้า เกี่ยวอะไรกับนางแมวเนี่ย โอ้ย ซวยจริงๆเลย แมวบ่นสักพัก มายารัศมีก็ขับรถเข้ามา แมว พี่ภาคไปไหน อ๋อ คุณภาคออกไปตามแม่ดาวพระศุกร์ค่ะ ยังไม่กลับมาเลยออกไปเมื่อกี้ก่อนหน้าคุณมายารัศมีนิดเดียวค่ะ ตาย ทำไมแกไม่รีบโทรบอกฉัน ฮะ คอยดูนะ ฉันจะให้พี่ภาคหักเงินเดือนแก รัศมีบอกด้วยความโกรธแล้วก็ออกไป แมวถอนหายใจแล้วบ่นอีกรอบ วุ สวยทั้งขึ้นทั้งล่องเลย เกิดเป็นนางแมวเนี่ย เดี๋ยวฉันก็แปลงร่างกายเป็นแมวจริงๆซะนี่ เบื่อ เบื่อมนุษย์เว้ย ดาวพระศุกร์หนีออกจากบ้านของภาค ไปอยู่กับอัดที่เชียงใหม่ ภาครู้เข้าก็โกรธมาก เอาเรื่องนี้ไปบอกกับสสิประภา ที่กรีดร้องดังลั่นเหมือนคนเป็นบ้า แล้วชกผนังบ้านด้วยความเจ็บใจ ทำไม ทำไมถึงเป็นแบบนี้ พี่จะตกนรกขุมไหนก็ไม่รู้ ภาค พี่สสิ ทำไมร้องไห้หนักขนาดนี้ พี่เป็นอะไร เราต้องไปห้าม เราต้องไปห้ามเขานะภาค รีบไปที่บ้านในอัดเดี๋ยวนี้ ก่อนที่จะสายเกินไป พี่ไม่มีวันยอมให้พ่อลูกแต่งงานกันเป็นอันขาด อะไรนะครับ ภาค ดาวพระศุกร์เป็นลูกของพี่ ลูกพี่กับนายอัด พี่สสิ ภาคตกใจ รัศมีมาได้ยินเข้าพอดีก็เดินมาตวาดสสิประภาลั่น ที่แท้พี่กับนางดาวพระศุกร์ก็เป็นแม่ลูกกันนี้เอง มิน่าล่ะ พี่ถึงได้ดีกับมันนัก ถึงขนาดยัดเยียดให้มันกับพี่ภาค พี่เลวมากที่หลอกพี่ชายของรัศมีว่าตัวเองบริสุทธิ์ผุดผ่อง รัศมีจะเอาเรื่องนี้ไปบอกพี่ยุทธ สสิประภาไม่มีเวลาสนใจที่จะห้ามปรามมายารัศมี ไม่สนใจอะไรอีกแล้ว นอกจากหันมาบอกภาค ภาค พาพี่ไปหาดาวพระศุกร์ พาพี่ไปหาดาวนะภาค ดาวพระศุกร์มาอยู่กับอาจ แต่เธอบอกกับเขาแต่แรกแล้วว่า เธอไม่ได้รักเขา เธอมาขออาศัยอยู่ชั่วคราว เพื่อหนีหน้าภาค แล้วจะไปเมื่อหาที่อยู่ใหม่ได้ อาจเองก็บอกว่าเขาไม่ได้ชอบเธอแบบชู้สาว แค่ชอบแบบที่ผู้ใหญ่รักและเอ็นดูเด็ก เขาไม่ได้คิดจะแต่งงานกับดาวพระศุกร์จริงๆ แค่อยากพามาอยู่ด้วยเท่านั้น ดังนั้นเธอกับเขาจึงอยู่ร่วมบ้านกันในฐานะผู้ใหญ่กับเด็กในปกครอง ทำอะไรจ๊ะดาวพระศุกร์หอมไปทั่วบ้านเลย ทำอาหารให้คุณอัดนะสิคะดาวยังทำไม่ค่อยเก่งแต่ก็พอทำได้ค่ะ อะไรที่ดาวทำผมก็ว่าอร่อยหมดแหละ ขอบคุณมากนะ คุณทำให้ผมหายเหงาได้มากเลย ผมอยู่คนเดียววันๆก็ไม่รู้จะพูดกับใคร แล้วคุณอัดไม่คิดจะมีภรรยาหรือคะ ผมเคยมีแฟนนะเรารักกันมากแต่เพราะผมจนทางนั้นเขาก็เลยไม่ยอมรับ งั้นเราก็มีเรื่องเศร้าไม่ต่างกันนะคะ ส่วนดาวไม่มีพ่อไม่มีแม่หรอกค่ะ แม่ทิ้งดาวไปตั้งแต่ดาวเกิด ดาวถูกเลี้ยงดูโดยพยาบาลกับหมอ แล้วก็มีคนขอดาวไปเลี้ยงพอพวกเขามีลูกเป็นของตัวเองเขาก็ไม่สนใจดาว ดาวก็เลยหนีออกจากบ้านมาอยู่ที่ซ่องแล้วคุณภาคก็ซื้อตัวดาวมานี่แหละค่ะ เลวจริงๆเลยผู้หญิงคนนั้นอย่าให้ผมเจอหน้านะผมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยรู้จักทำแต่ไม่รู้จักรับผิดชอบ อาจเกิดอาการเดือดร้อนแทน เสียงประตูดังขัดขึ้น แล้วก็มีเสียงศศิประภาดังขึ้นมา เปิดเดี๋ยวนี้นะอาจเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะอย่าทำอะไรดาวพระศุกร์นะ บ้าจริงมายุ่งอะไรด้วยนี่ ช่างเขาเถอะค่ะยังไงดาวก็ไม่กลับไปกับเขาหรอก ไปหลบที่ห้องนอนก่อนไปดาวเดี๋ยวผมจะไปไล่เขาออกไปเอง ค่ะ ดาวพระศุกร์รีบกลับเข้าห้องนอนตัวเองไปแต่ยังแอบฟังทั้งคู่คุยกันเพราะอยากรู้ว่าศศิประภามาที่นี่ทำไม พออาจเปิดประตูให้ศศิประภาเข้ามาศศิประภาก็ตวาดแวด ทำอะไรดาวพระศุกร์พาเขาหนีมาทำไมคุณมันเลวจริงๆผมก็แค่เอาเงินซื้อตัวดาวพระศุกร์คืนมา แล้วคุณมายุ่งอะไรด้วยผมจ่ายค่าตัวดาวพระศุกร์คืนน้องชายคุณไปหมดแล้วนะ แล้วคุณมีอะไรกับดาวพระศุกร์หรือยังบอกฉันมานะมีหรือยัง คุณเป็นบ้าอะไรสสิอย่าบอกนะว่าหึงผมอ่ะ คุณมันจิตใจสกปรกคิดได้แต่เรื่องใต้สะดือนั่นลูกคุณนะดาวพระศุกร์เป็นลูกของคุณ อะไรนะ ฉันเป็นแม่ของดาวพระศุกร์คุณอย่าทำอะไรดาวนะดาวเป็นลูกคุณ อ๋อที่แท้คุณก็คือผู้หญิงใจร้ายที่ดาวพระศุกร์บอกว่าทิ้งเขาไว้ในโรงพยาบาลน่ะเหรอ จิตใจคุณทำด้วยอะไรคุณเลวมากศศิประภา <laughs> ศศิประภาปิดหน้าร้องไห้ ดาวพระศุกร์อยู่ในอาการช็อก วิ่งหนีไป มีพ่อกับแม่ร้องตามหลัง ดาวลูกแม่ ดาวพระศุกร์ลูกพ่อ จบไปแล้วนะคะสำหรับดาวพระศุกร์ตอนที่สิบสามค่ะ ชอบกันหรือเปล่าคะ เรื่องนี้มีทั้งหมดสิบสี่ตอน นั่นก็แสดงว่าพรุ่งนี้ก็ตอนอวสานแล้วนะคะ ใครที่ดูดาวพระศุกร์ตั้งแต่ต้นจนจบ หรือใครที่เข้ามาใหม่ คอมเมนต์บอกพี่ตั๊กด้วยนะคะ พี่ตั๊กจะได้รู้ว่ามีสมาชิกใหม่ของช่อง TonSon Film กี่คนค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมไปดูที่ช่อง บี บี แซด Gaming ที่ลงเรื่องสะใภ้บ้านนอกเอาไว้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ